Vento Infinito Stabilita จากผู้ผลิตรองเท้าเลื่องชื่อ fizik มาพร้อมกับ สาม คอนเซ็ปต์ ความสบาย ความมั่นคงในการสวมใส่ และ Power Transfer อันยอดเยี่ยม สำหรับในส่วนของวัสดุที่เอามาใช้ทำรองเท้าคู่นี้นะครับ บริเวณ outsole เนี่ยทำจากวัสดุที่มีชื่อเรียกว่า Polyurethane Laminate ผสมเข้ากับตะข่ายทำให้ยังคงความสามารถในการระบายอากาศ ความเบาและความแข็งแรงไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ของระบบรัดกระชับนั้น fizik เลือกใช้ BOA แอล ไอ ทู รุ่นล่าสุดนะครับ มี สอง บริเวณด้วยกันก็คือบริเวณหลังเท้าและบริเวณหน้าเท้า สามารถปรับเข้าและปรับออกได้เป็น bidirectional อันนี้เขาเรียกว่า Arch Support สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะจาก fizik เท่านั้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะจะทำหน้าที่ในการรัดกระชับบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นอุ้งเท้าโก่ง อุ้งเท้าแคบ อุ้งเท้าแบน อุ้งเท้ากว้าง ก็สามารถใช้กับรองเท้ารุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี เพราะมันลากรัดกระชับเข้ามาตั้งแต่บริเวณกลางอุ้งเท้าเลยทีเดียว พื้นรองเท้านะครับความพิเศษของพื้นรองเท้ารุ่นนี้ก็คือว่ามี stiffness index เท่ากับ สิบ นะครับหรือสูงสุดเท่าที่ fizik เคยทำมาเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณกลางเท้าตรงนี้มันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมี cut out หมายถึงว่าตัดเนื้อคาร์บอนตรงนี้ออกไปนะครับเพื่อเอามาใช้กับไอ้ระบบ fizik Dynamic Arch Support สองจุดศูนย์ สำหรับรองเท้า fizik Vento Infinito Stabilita คู่นี้นะครับมีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีด้วยกันนะครับสำหรับในสีแรกนี้ก็คือสีดำ Yellow Fluo นะครับหรือสีดำเขียวสะท้อนแสงนั่นเองนะครับและสีที่สองนะครับก็คือสี Silver Metallic คู่นี้นะครับซึ่งเป็นสีเงินและดำอย่างนี้นะครับที่เห็นนะครับและคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสีขาวดำนะครับสีสันสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับสนนราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาทสำหรับรองเท้าตัวท็อปรุ่นนี้จาก fizik เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับสามารถแวะเยี่ยมชมได้ที่ alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับหรือแวะมาเยี่ยมเยียนกันที่ร้าน Alta ยี่สิบสี่ Store แห่งนี้นะครับซึ่งอยู่บริเวณระหว่างซอยลาดกระบัง สามสิบหก และ สามสิบแปด นะครับหรืออยู่ในเวิร์กของ Bike Station นั่นเอง